ปี 62
สวัสดีครับ มาทดสอบ เกี่ยวกับการ add user นะครับณตอนนี้ MikroTik มี 2,000 กว่า user นะครับ มาลอง add ดูแบบ generate เลยนะครับ
มีการหยิบเสื้อแล้วก็
999 เยอะกว่านี้ก็ได้ครับ แต่เอาแค่นี้แหละ
เพราะเราพยายามถามพี่จ่อยบอกพี่
ใส่ราคา ดูนะครับ เอาสัก 1 ปี เดี๋ยวดูนะครับ ปรื๊ดเข้าไปแล้ว เดี๋ยวดู 2,500 นะครับ เดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้น
เสื้อซึ่งเอาแหละตอนนั้นแกก็จำไม่ได้แล้วว่ามันจะแห้งสนิทไม่แห้งสนิทเนี่ยนะฮะแต่เมียซักหลังจากนั้นพอแกรู้สึกคันคุณผู้ชมฮะแกก็เลยถอด
อ๋อ ยังไม่ได้ save ฮะ นี่ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ gen เสร็จนั่นแหละ เอาใหม่แล้วกันเนาะ
ทีวีว่าผมถอด
เอาใหม่ปรืด เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ save นะครับ save ปืด จาก 2,500 ดูนะครับ CPU ขึ้นไปแล้ว
เพราะคิดว่าไม่เป็นไรเราเป็นคนชาวสวนถูกไหมฮะจะเดินถอดเสื้อผู้ชายก็ไม่แปลก หลังจากนั้นก็ลงมาแล้วก็ลืม
อ้าว ไม่ขึ้นอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น
พอวันนี้
สงสัยผมลืมดันไป mark ไว้แน่ ๆ เลย ลอง add ดูอีกสักคนหนึ่ง
คือเฮ้ยแล้วยังไงอ่ะพี่จ่อย เห็นไหมฮะ พี่จ่อยบอกเฮ้ยอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆอ่ะคือมันเกิดอะไรขึ้นแต่อย่าลืมว่ามัน
ดูครับ
หลายเดือนหลายเดือนมากฮะ
มายัง ขึ้นแล้ว 62 100% แล้ว
ได้ไหมพวกกิ่งไผ่
เดี๋ยวผมไปแก้ตรงนั้นอีกนิดนึง แต่ว่าเห็นไหมครับว่า
อันนี้คุณจ่อยผมตอบไม่ได้
แบบสบายๆฮะ 900 กว่า 999 user
ไปเจอมันมาอยู่อย่างเงี้ย
โอเค 3,600 แล้ว
หรือว่า
ดูซิถูกต้องไหม โอ้ เยอะแยะเลย อ้าว อันนี้คือ user ที่เรา add ไปเมื่อกี้เนี่ย ขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ตัวเองที่